เอาบันส่วนตอนนี้ก็สิพาไปกินสมมะขามพี่น้อง
แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง มักสมอก็มีพี่น้องมักสมอก็มี มักสมอก็มีพะยาก โอ้แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อ่า แซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ้ย เกือบตกพี่น้องเอ้ย มะขามมีไหม อืม มะขามพี่น้อง เออแซ่บอีหลีพี่น้อง มะขามมันอ่อนหนึ่งได้พี่น้อง ตำกับเจ็บปลาแดกโอ้พี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่นาคือเก่า แต่เพื่อสิขึ้นได้พี่น้องบ่ธรรมดา สูงเลยพี่น้อง แจ่วก็แซ่บเลย เออแจ่วใส่น้ำตาลพี่น้องแซ่บ ยามตกพอแห้งพี่น้อง ตอนลงจะสิลงได้เบิ่งเอาสภาพพี่น้องเอ้ย ข้ามพี่น้องมาข้าม ยานนั้นได้พี่น้องจับได้บ่จับหมูบ่ได้ลมแห้งดี เออ มาข้ามออนมาข้ามออนพี่น้อง กินมาข้ามออนเด้อ อืมอ่าแซ่บเลยพี่น้องแซ่บ สมเนาะ สมเขาว่ากินสมมาเลยเอ้ยเบิ่งเอานี่ส้มหม้อพี่น้อง ส้มหม้อ อืมแซ่บอีหลีส้มหม้อพี่น้อง มักส้มหม้อพี่น้อง จับไว้เด้อพี่น้องอย่า มามามาพี่น้องมา ขึ้นสุดยอดสูงพี่น้อง เบิ่งเอา อยู่ยอดมะขามพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาสภาพเพื่อสิลงได้พี่น้อง ความมันสูง โอ้ตัวสูงเลยพี่น้อง อยู่ลุ่มได้พี่น้องนั้นความสูงเบิ่งเอา เฮาเพื่อสิขึ้นได้ก็พอแห้ง เพื่อสิได้กินนี่เบิ่ง สภาพ เอาคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สิลงก่อน